วันนี้เข้าไปในสวนครับ ตัดหญ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอฟ ซี ของรุจิChannel ครับวันนี้ ผมเข้าไปในไร่ ตัดหญ้า จะแปลกๆมากก่อนทำไมรถไถถึงใส่แมส <laughs> รถไถผมใส่แมส มันเพราะเดี๋ยวนี้โรคโควิดเยอะ แต่อันนี้บอกใจกลัวโควิด แต่มันกลัวหญ้าดอกหญ้าครับ อ่าตัดหญ้าเนี่ย ดอกหญ้ามันเข้าต่ำหูเนี่ยแต่ต้องใส่แมส รอบหนึ่งโอ้โหหญ้าดอกหญ้ามันเต็มเลยเนี่ย ดอกหญ้าอย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้นะ มันเข้าอยู่ในเครื่อง อ่าทำให้เครื่องร้อนอ่าเนาะ มันมันจะเข้าไปเพราะว่ามันมันมีพัดลมดูดเข้าไปอาจจะดูดเข้าไป รูมันขนาดเนี้ยมันมันดูดเข้าได้หมด แต่ต้องใส่ผ้าแมสหน่อย มันก็จะดีขึ้นนะครับมันจะบดูดเข้าไป อ๋อ <laughs> ครับ ก็ ตัดหญ้าในสวนครับ วันนี้ตัดหญ้าในสวนมีเวลาก็เข้ามาในสวนโอ้ ไล่ตัดนั้นก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าใน ตรงต้นไม้ ไล่ตัดต่ำร่อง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 มันก่อน ตรงนี้นะครับที่ผมจะทำโคกหนองนา ตรง ไร่แม่วาง ทำโคกหนองนาโมเดล แต่ลำไยผมก็มีนะครับลำไยมี อยู่ฝั่งลุ่มบนอยู่เจ็ดสิบต้น อันนี้ก็เป็น ก็หลายสิบอยู่ครับ สี่ห้าสิบต้นอยู่ข้างบนนี้ลำไยต้นขนาดนี้ ก็ ร้อยปลายร้อยปลายครับรวมกัน แต่จะขุดอ่าง นะฮะจะขุดอ่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะปาไปพออ่าง เตรียมจะเข้าขุดแล้วครับ ตัดหญ้าก่อน โอ้หญ้ามัน รกมาก บ่มีเวลาเข้ามาเลยครับบ่มีเวลาดูแลมันเลยอะ เนี่ยจะทำห้องน้ำจะทำแท้งน้ำเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย เนี่ยเอาของมากล่องนะ วันนี้ อ่าเนี่ยเอานะ อันนี้ อ่าบนนี่จะทำเป็นแท้งน้ำนะ ก่อเรียบร้อย อ่าผมก่อตรงนี้เรียบร้อยละก่อขึ้นมาเป็นแท่น จะเอาแท้งน้ำขึ้นมาวางข้างบนนี่ วางข้างบนแต่ข้างล่างนี่ จะทำ บ้านจะทำที่นอน จะทำที่นอนไว้ อันนี้ก็ทำถนนขึ้นมานี่ อ่ เดินมาตรงนี้มันจะประมาณ หกไร่กว่า นะครับ บนนี้หกไร่กว่าข้างล่าง เจ็ดไร่ ฝั่งปูนแห่มสามไร่ สิบไร่กว่า อ่าตรงนี้ นี่ทำถนนลงมาตรงนี้ ผมจะขุดอ่าง อ่างเก็บน้ำ อ่าตรงนี้ อืม นี่นี้จะทำเป็นโคกนะครับอันนี้เป็นท้องว่าโคก ข้างบนนี่จะสูงนะครับอันนี้สูงผมเตลลงมาแล้วนะ นี่ผมเตลลงมานะ อ่าอันนี้โคกของเรา อ่าแต่โคกอ่าของป่าแท้ๆก็มีนะครับตรงนี้ผมจะติดชายป่าเลยอืม อันนี้ฮะที่ผมเตรียมมาเนี่ย ปรับอันนี้ก็คือตรงนี้จะทำเป็น เดิมที ผมจะเอาทำเป็นนา อ่านาเป็นขั้นขั้นขั้นลงไปแต่นี้ อ่า โดยที่ว่าน้ำบะเดี๋ยวมันบอกค่อยนักละมันทุกเดือนน้ำมันออกจากนี่มา มันจะไหลจากนี่มานะฮะเปิ้นประเด็นนี้เปิ้นขุดนี่ละ เนี่ยสูงขนาดนั้นนะ อ่าขุดดักไว้อะ ดักน้ำไว้เขาก็บ่สามารถจะทำอย่างได้ ผมก็เลยต้องว่าต้องขุดตรงนี้เลย ผมจะเข้ามาขุดตรงนี้เลยนะ นะจะขุด อ่าเป็นรูปถั่วเนี่ยคล้ายๆอย่างเม็ดถั่วคล้ายๆเนี่ย อ้อมแล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นโคกนะครับเป็นโคกของผม อ่ามือเปื้อนนะครับ <laughs> ทำความสะอาดรถไถกันแล้วนี่ อันในนี้ก็เป็นโคกนะฮะ โคกอันนี้คือป่าจริงๆ อ่าอันนี้เราอยู่ติดป่าเนาะ อันนี้รั้วของมินี่ละ รั้ว ตรงนี้ละครับ อันนี้ไม่ลวก ป่าลวก อันนี้รั้วอันนั้นก็เขตป่านะฮะ อันนี้เขตป่าติดนี่ละฮะ นะ ตรงนี้ก็ อ่า เป็นเป็นโคกน้อยๆอ่าก็คงจะขุดตรงนี้ฮะ ขุดตรงนี้ เนาะ อ่าแล้วก็ทำถนนรอบลงมาถนนผมก็จะดันขึ้นไป ดินนี่ผมก็จะขึ้นมากองอ่าตรงนี้ปั๊บ ตรงเนี้ยอ่าใส่ตรงนั้นให้เป็นโคกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะ ตรงนี้นะครับ โอ้ ผึ้ง อุ้ย โอ้โหฝูงฝูงผึ้ง ไปไหนนะ โอ้เสียงดังเลยอ่ะ ตกใจหมด นึกว่าอย่าง เสียงฝูงผึ้งครับมาใกล้ๆสวนผมนี่ โอ้ยไปปุละบอกว่าไปอยู่ตรงไหน อ่ะมาว่ากันอ่าเรื่องของธรรมชาติ ผึ้งก็จะเข้ามาเนาะ อืม โอ้มีคนเข้ามาละเพื่อนเข้ามาละ <laughs> อ่าอันนี้ผมก็จะทำนี่เป็นทำป่าอันนี้จะเป็นปลูกป่านะครับ อันนี้เป็นไม้เกล็ดไม้แดงนะครับอันนี้ไม้แดง นะไม้แดงเยอะแยะเลย อ่าของผมนี่เนี่ยอันนี้จะทำเป็นป่าปลูกป่า จะเอา ป่านี้ผมจะบ่ล้มเลยบ่เอาออกสักต้น อ่าเขาโดยไม่ต้องปลูกแล้วเพราะว่ามันมีเมินละผมเก็บไว้เนี่ย <laughs> เป็นป่าโดยปริยายนะครับ อ่า ครับ ก็ เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันทำ รอบหนึ่งนะครับ รอตัดหญ้าอย่างเสร็จแล้วก็เอาแบคโฮเข้ามา ก็มาเคลียร์กันทำกรรมหนึ่ง ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าท่านชอบเรื่องสายลุยสายป่า โอ้ คุณลุงนี่ไปฝั่งปุ้นเลยนี่ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆแค่นี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อ่าแล้วก็กด เป็นเพื่อนกดไลค์กดแชร์ <laughs> เนาะ ก็วันนี้ก็คงจะอีกครับ สำหรับวันนี้ อ่าในเดือนธันวาเนาะ ครับก็ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ อ่ารถไถกันน้อยของผมเนาะ อ่าก็รถไถ แอล สามสี่ศูนย์แปด อ่ามา ตัดหญ้า นะ <laughs> วันนี้ก็ว่าจะนำเสนอเรื่องของรถไถไซแมทไปได้ <laughs> เอากระไพก็ดูแล้วก็จะสามารถเอาทำ ตามได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะใช้เดินเส้นเหล็กเนาะ เอาเหล็ก อ่าเหล็ก ลวดใหญ่เนาะ ข้างล่างข้างบนนะครับ แล้วก็รัด อ่ารัดโดยเข็มบรรไทแบบน้อย อ่าแล้วก็รัดอย่างนี้ครับมันจะดีมาก นะ บอกเลยเลยว่าดีมากมันบัดดูดเข้าไปหาหม้อกรองน้ำนี่ที่กรองน้ำนี่เลยครับเนี่ย ถ้าอันนี้หน้ากรองน้ำนี่นะถูกกรองนะเต็มเลย เออเชื่อได้เลยว่า หม้อน้ำเดือดแน่ นะฮะเผลอแป๊บเดียวหม้อน้ำเดือดแน่อ่าผมมีประสบการณ์ก็เลยว่าตัดหญ้าต้องใจตัวนี้ นะฮะ ครับผม ขอบคุณกับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ